เราให้มาร้องเพลงอ่ะคุณสอนรามอะไรอย่างงี้โอเคนะฮะแต่ว่าเอ๊ะฟิลิปลิซ่านี่เขาโชว์มายากลไม่ใช่เหรอฮะ
ให้คุณลุงเขาปล่อยนกพิราบเลยอยากดู
เปลี่ยนจากนกพิราบเป็นปล่อยหมาปล่อยหมาได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
กัดชาวบ้าน
เดี๋ยวก่อนแล้ว
ครับ
อะไรอ่ะ
คุณแต่งมายากลมาทำไมฟิลิป
ไม่ใช่ชุดมายากลครับเป็นชุดของศิลปินที่เขาถ่าย MV ผมก็จำเขามาเลย
เดี๋ยวแล้วถืออะไรแล้วถืออะไรแล้วถืออะไร
อ๋อตอนนี้กำลังติดขับครับ
ขับเฮาเนี่ยฮะ
ให้ขับเสภาขับเสภาครับ ผมก็ยังแปลกใจว่าโทรศัพท์กับพี่นี่ใครแก่กว่ากัน
โอ้ยกล้าเรียกผมพี่อีก
สืบมาแล้วผมอ่อนกับพี่
เดี๋ยวอันนี้เบาหวานสองคนคุยกันใช่ไหม
เมื่อวานสองคนคุย
ปากมันไม่สร้างสรรค์เลย
จริงเลยบ้าจริงเชียว
นั่นแหละเบาหวานนะเบาหวานยืนข้างๆผมด้วยแอลกอฮอล์นี่
ไม่เม
ยืนอยู่
ฉีดน้ำหอม
น้ำหอมกลิ่นนี่มีด้วย
มีดิแอลกอฮอล์ไงเราเนี่ยเดี๋ยวก่อนเป็นใครเนี่ยเป็นใครเนี่ยเงาเสียงใครเนี่ย
ชายครับ
อ๋ออาชาย
ชาย
เมืองสิงห์
ทะเลครับ
ไม่กินตาบอด
พี่ชายครับ
อาชายเมืองสิงห์มีโชว์นกพิราบด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่มีเดี๋ยวก่อนแล้ว MV เขาชุดนี้เหรอ
แบบนี้เลยครับ
เขา MV เขามีชุดนี้
แต่เขาไม่มีตรงนี้แค่นั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมไปไหนล่ะ
เดี๋ยวผม
เอาออกไปด้วย
คนบ้าคนบ้าเลยผมตอดติดมากระหมวก อาชัยครับอาชัย featuring
ต้อง featuring กับ
น้องจินครับ
นั่นไง
คนไหน
เหลืองอ๋อยนั่นไง
จิน
น้องจินชัด
เฮ้ยอีนั่นเหรอ
เดี๋ยว นุ้งนิกเป็นจินตลาใช่ไหมลูก อ๋อจินตลา
ๆนี่เขาจินตลามืออาชีพ
เมื่อกี้ทีมงานมาสัมภาษณ์มาถามว่าทั้งหมดเนี่ย7คู่เนี่ยกลัวใคร
อ๋อ
สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาผมชี้ไปอีนุกนิกเนี่ย เอานี่สรุปแล้วมันคู่กับผม
ไอ้แจ๊ค
มึงกับกูต้องมากลัวกันเองนะ
อาชัยเมืองสิงห์กับจินตลา
featuring กันกับจินตลา
นักแสบ
ครับผม
พี่แอด
อันนี้แชมป์
นี่แชมป์
แชมป์คาราบาวนะ
พี่แอด
พี่แอดใช่ไหมฮะ
ครับผม
เป็นไงช่วงนี้ ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็รับจ้างเรื่อยๆครับ
ทั่วไปรับจ้างคุยกันไปคุยกันมานี่อายุอ่อนกว่าผมอีก
ใช่
ดูหน้า
คุยกันไปเนี่ยคุยไปคุยมาผมเนี่ยเรียกพี่อยู่ตั้งนานเนี่ย
นั่นน่ะสิ
43อ่ะดิ
เฮ้ย
43จริง43จริงเปล่านะ
17
47เหรอ
ตกลง
47
ทำงานอะไรอยู่ครับพี่แสบ
รับจ้างครับ
รับจ้าง
ทาสีไป
ทาสีบ้าน
ทาสีใช่ใช่งานเขาทาสีบ้าน
ช่างวันนี้มาเป็นพี่แอด
พี่ featuring กับใครเนี่ย
featuring กับใครครับพี่แอด
สาวปาน
หนุ่มเบาสาวปานอ๋อหนุ่มเบาสาวปานไหนครับสาวปาน
สาวปานอ๋อน้องอายน้องอาย
เคยมาเงาเสียงยัง
ยังค่ะ
ยังเลยเหรอ
อันนี้เป็นนักร้องอาชีพไหมครับ
ไม่เกี่ยวเหรอ
เขาเป็นนักร้องอาชีพพี่
อ๋อนักร้องอาชีพ
เขาร้องเพลงเสียงปานได้อยู่แล้ว คุณชาญ
ครับ
คุณชาญร้องเป็นใครครับ
พี่สแตมครับ
สแตมตอนนั้นเป็นแชมป์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ประกอบอาชีพอะไรเนี่ย
หาเรือ
ใช่ครับ
ทหารเรือ
ครับ
เนี่ยถือหางเลยไหม
โอ้โหพี่เรือเขามีพวงมาลัยอยู่ข้างหน้า
ไม่พายพี่ไม่พาย
นี่
เรือพายหนักกว่าอีก
สแตม
สแตม
featuring กับใคร
พี่ปูพงศิษฐ์ครับ
ปูพงศิษฐ์นะ แชมป์ด้วย
แชมป์
เฮ้ยคู่นี้น่ากลัวสุด แล้วนี่
เหมือนมากเลยคุณดิดอะ
เหมือนทั้งคู่เหมือนมาก โอเค คนต่อไปคือน้องป๊อป
น้องป๊อปสวัสดีครับ
นี่ไงตีนาใช่ไหม
ที่นา
ที่นา
เนี่ยตีนาเนี่ย
คือตอนนั้นเป็นแชมป์เนาะ
ชุดเขาเหมือนกว่า
เป็นรองแชมป์
รองแชมป์
รองแชมป์
เอามาเทียบไม่ได้นะ เพราะตรงเนี้ยคือแชมป์มีตำแหน่ง
แปลว่าเราจะ
นี่เขาแชมป์แล้วเขาตีนา
เพลงเมื่อกี้เลยไหม featuring กับพี่เบิร์ดเลยไหม
ใช่ค่ะเพลงเมื่อกี้เลยค่ะ
ทับทางเลยนะ
ใครมีพี่เบิร์ดเนี่ย
เมื่อกี้ได้ดูไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่ต๋องสิทธิ์ฉ่อยค่ะ
บ้าพี่เบิร์ดดิ
อ๋อนั่นพี่เบิร์ดนึกว่าพี่ตีวงเพื่อน
นี่ตัวเต็งตัวเต็ง
น้องผมแน่ผมชอบน้องผมดูคลิป
ขึ้นเสียงทำไมขึ้นเสียงทำไม
กลัวไม่ได้ยินไงกลัวไม่ได้ยินไงแต่วันนี้มาเป็นใคร
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเราเป็นแชมป์ตั๊กแตนไหม
ใช่ค่ะ
ตั๊กแตนนี่เรา featuring กับใครอ่ะ
ได้ทุกคน
ไม่เอาเพลงสิ
เพลง
พี่ป้าง
นี่ใครเป็นพี่ป้างครับนี่
ไม่มีนะ
พี่ป้าง
ใครวะ
ไม่มี
อ่ะบาวิว
ยกมือสินะ ยกมือ
อ้าว
นั่นมันเล็ก
นี่หว่า
เล็กคาราบาว
ตกลงเป็นพี่ป้างเหรอ
ครับผม
ครับ
โอเคมาคุณเตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเต่าเป็นเสียงใครนะ
ไผ่พงศธรครับ
ไผ่พงศธร
แชมป์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แชมป์นี่แชมป์
ไผ่พงศธรครับ
เสียงเหมือนเลยเสียงเหมือนเลย
คู่กับใครร้องคู่กับใคร
คู่กับหนู
ไม่ใช่
คู่กับบาเวลไม่ใช่
เราของนู่น
แกอย่าสิ
เล็กพี่เล็กอยู่นู่น
ทุกคนอยู่ได้
ไม่
เหยียบกระโปรง
เหยียบกระโปรงครับ
คุณไผ่เขา featuring กับใครครับเพลง
น้องแพทครับ น้องแพทวงเคลียร์
แพทวงเคลียร์นั่นไงนั่นไง
แพทวงเคลียร์
ผมเหมือนแน่น้องแพท
เหมือน
เอมมี่
หนูคือแชมป์เคลียร์ไหม
แชมป์ใช่ครับ
แชมป์ตอนเคลียร์ด้วยนี่แชมป์มาคู่กัน
และนี่คือสอนรามน้ำเพชรสวัสดีครับ
น้องสอนราม
น้องแบงค์
เป็นไงตอนนี้ลิเกจะทำออนไลน์แล้วเนี่ย
ทำออนไลน์ครับ
เขาบอกในวงคุณเยอะมากเลยเหรอ
ร่วม100ชีวิตเนี่ยครับ
100ชีวิตเหรอ
ครับ
ยังพอเหลือสักที่ไหม
มาเจอสอนราม
นั่นไง
เอาดินี่เขาตัวจริงนะ
ที่แต่บอกเล่นแต่คู่
เราก็จะไปสูดหายใจเข้าตอนนั้น
ยาเบาหวานก็ช่วยไม่ได้เนี่ย
อันนี้ผมว่าเขารู้จักกันแน่ในนั่นลิเกรุ่นพ่อ
สมญานามอะไรนะตอนลิเก
ผมเล่นอยู่กับสมศักดิ์ภักดีลิเกเงินล้านผมตลกเงินเหรียญครับ
ไม่พี่
ชื่อ
พงศักดิ์ภักดี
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 ครับ
ช่วงนี้เขาก็จะมีออนไลน์
มีออนไลน์ใช่ไหมดูได้ไงดูได้ไง
สดไร้สด
ก็ติดตามได้ทางเพจครับ
ชื่อ
ทางเพจตอนแรกจะมีเป็นเพจคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรครับแต่ตอนนี้มีปัญหาอยู่
มันปลิวไป
ครับ
ตอนนี้ใช้ชื่ออะไรเพจ
ตอนนี้ใช้เพจแบงค์สอนครับ
แบงค์
แบงค์สอนโอเค
วันนี้มาเป็นใครน้องแบงค์
วันนี้มาเป็นแม่นางสิริพรครับ
โอ้โหนี่เขาเคยมาแข่ง
เขาเคยมาแข่งนั้น
ที่เราตกใจว่าทำเสียง
สิริพรอำไพพงษ์นะคุณนะ
featuring กับใครพี่นาง
วันนี้มา featuring กับพี่ตูนบอดี้สแลมครับ
น้องอีสเหรอ
เล่
น้องเลเป็นพี่ตูนนะครับเอาละเว้ยนี่เต็งสุดแล้วตอนนี้ขึ้นมาใหม่แล้ว